ค่ะก็ขอเจริญธรรมสำนึกดีท่านผู้รับชมทุกท่านนะคะ ขณะนี้เราก็ยังอยู่ในช่วงที่3นะคะณซอยนวมินทร์46ค่ะ เพื่อที่จะรายงานตลาดบุญนิยมนะคะในวันนี้วันอาทิตย์ที่22มีนาคม2563นะคะ ค่ะขอบพระคุณนะคะสองท่านแล้วนะคะที่เข้าติดตามรับชมมาซึ่งขณะนี้นะคะขออภัยนะคะ เราอยู่ในช่วงที่รายงานตลาดบุญนิยมสันติอโศกนะคะ ว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์และเมื่อวาน ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะได้มีการประกาศของผู้ว่ากทมนะคะถึงกับนโยบายในการปิดห้างสรรพสินค้าแต่ให้เปิดร้านค้าด้านอาหารและยาที่มีความจำเป็นในการดำเนินชีวิตของพี่น้องชาวกรุงเทพมหานครกันอยู่นะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะ เมื่อครู่นะคะที่เรายืนอยู่กันตรงนี้เป็นซอยนวมินทร์46 ตลาดบุญนิยมนะคะเมื่อสักครู่ที่ท่านคณะกรรมการได้แจ้งนะคะก็จะเปิดทุกวันนะคะ เมื่อท่านเดินมาถึงในซอยนวมินทร์46 กติกาที่เราจะทำร่วมกันก็คือล้างมือ ใส่แมส แล้วก็วัดไข้นะคะโดยเป็นหลักเลยนะคะที่ซอยนวมินทร์46 หากตรงนี้เต็มนะคะคิวยาวแถวยาวท่านก็สามารถเดินไปในซอยนวมินทร์48 ด้านซ้ายมือนะคะ เข้าไปทางด้านนั้นได้นะคะคือเข้าทางด้านหลัง ด้านข้างเข้าทางด้านข้างนะคะส่วนอีกทางหนึ่งก็คือไปทางซ้ายมือด้านนี้นะคะข้างร้านชมรมมังสวิรัติแห่งประเทศไทยในซอยนวมินทร์44 นะคะ เดินเข้าไปอีกด้านหนึ่งนะคะส่วนที่จอดรถก็เข้าไปในซอยนวมินทร์44 นะคะจอดด้านในสุดนะคะและหากไม่มีความจำเป็นก็ใช้รถประจำทางมานะคะซึ่งช่วงนี้ทางกทมทางกรุงเทพมหานครเราอาจจะมีการปรับ ช่องห่างของการใช้ การโดยสารรถประจำทางพอสมควรนะคะซึ่งขณะนี้บรรยากาศครั้งนี้เราได้รายงานเป็นช่วงที่3นะคะซึ่ง ขณะนี้ก็เวลาสักเท่าไหร่เอ่ย คงประมาณ10ไม่ทราบว่าเวลาตอนนี้เท่าไหร่นะคะ10 โมงกว่าแล้วใช่ไหมคะค่ะค่ะค่ะซึ่งขณะนี้นะคะคณะกรรมการบวรสันติอโศกเรานะคะทั้งสองท่านคืออายนสิริและ อนูนะคะค่ะก็มีรายงานจะเล่าให้พี่น้องได้ฟังยังไงบ้างคะสำหรับผู้ที่ติดตามค่ะ
ค่ะสำนึกดีอีกครั้งหนึ่งนะคะท่านผู้ชมคะอาหนูอยู่กับอายนสิริเลขานุการชุมชนนะคะอายนคะช่วงเช้าอายนเป็นคนอยู่ติดสถานการณ์ตลอดบรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ช่วงเช้าก็จะแน่นหน่อยนะคะ โดยเฉพาะใน 46 ตรงนี้ค่ะ แต่ก็
ส่งข่าวถึง
ระบายไปได้ดีอยู่ค่ะ
พ่อค้า ผักไร้สารพิษเสาร์อาทิตย์นะครับ
ก็ ค่ะ
วันนี้เที่ยงครับมีการประชุมวาระพิเศษนะครับ
คือภาพรวมของเราอะนะคะ ก็ขอเรียนย้ำ
ประชุมวิสามัญนะครับ พ่อค้าผักไร้สารพิษเสาร์อาทิตย์ที่ ขายผักหมดแล้ว
<laughs>
ค่ะต้องขออภัยนะคะพอดีมีการประกาศประชุม
นะครับ อย่าเพิ่งกลับนะฮะ
พ่อค้าแม่ค้าในตลาดอีกครั้งหนึ่งค่ะเดี๋ยวเราเรียกมาในคุยให้
วันนี้นะมีการประชุมนะครับว่า อาทิตย์หน้าเราจะจัดจำหน่ายสินค้าต่อหรือไม่นะฮะเพราะฉะนั้นขาดไม่ได้นะครับ
คณะกรรมการทั้งสองท่านนะคะได้ช่วยสรุปว่าบรรยากาศวันนี้เป็นอย่างไรค่ะในการ ปรับตัวในการที่เราจะปรับตัวกับนโยบายของทางผู้ว่ากทมค่ะ
เฉพาะพ่อค้าแม่ค้าเสาร์อาทิตย์นะฮะ ประชุมที่เดิมนะครับชั้น2ที่หารนะครับเวลาเที่ยงตรงนะครับขอบคุณครับ
มุมไหนดีเนาะ <laughs> ค่ะเชิญอนุเลยค่ะค่ะเอาเลยค่ะ
กลับขออภัยนะคะ
ได้เลยค่ะค่ะ
ก็มาถึงจุดนี้นะคะ ก็ประมาณ 11 โมงนะคะ เราอยู่ที่ตลาดบุญนิยมสันติอโศกนะคะ ก็เป็นช่วงวันอาทิตย์ที่ช่วงเช้าผู้คนคับคั่งหน่อยนะคะ
คับข้างค่ะ
คับคั่งหน่อย พอสายก็เริ่มคลายตัวนะคะ ก็อยู่สบายๆบรรยากาศขนาดนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ กำลังดีค่ะ
กำลังดีนะคะ พืชผักก็ยังมีให้บริการได้เพียงพออยู่
ค่ะยังมีอยู่ค่ะ
แต่ยังมีอยู่นะคะ ถึงเวลาก็ยังมีตลาดจะวายสักกี่โมงคะ
เที่ยงค่ะ เที่ยงก็จะวายแล้วค่ะ
ปิดถือว่าเป็นการปิดตลาดเนาะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วพิเศษวันนี้พ่อค้าแม่ค้าของเราก็ได้ยินประกาศว่าจะนัดประชุมกันด้วย
ใช่ค่ะเพื่อที่จะท่านใดที่สามารถมาขายวันธรรมดาได้
เที่ยงตรง ค่ะ
ก็จะให้มาขายวันธรรมดา
ค่ะ ทั้งนี้ก็เพื่อเปิดโอกาสให้พี่น้องของเราได้มาซื้อหาจับจ่ายใช้สอยได้สะดวกนะคะ
ทุกวันเลยค่ะ
ไม่ต้องไปแออัดคับคั่งอยู่เฉพาะวันเสาร์
เฉพาะเสาร์อาทิตย์ค่ะ
คือกระจายกันออกไป
กระจายออกไปค่ะ
แบบนี้ก็จะช่วยอำนวยความสะดวกได้มากขึ้นด้วยนะคะ
ค่ะค่ะ
ถ้าหากท่านที่อยู่ละแวกนี้บริเวณนี้นะคะ ตั้งใจที่จะมาหาพืชผัก ไร้สารพิษหรืออาหารที่ปลอดภัยไว้บริโภคในครัวเรือนในช่วงนี้นะคะ ก็แวะเวียนมาได้ที่ซอยนวมินทร์ 46 นะคะ
ค่ะ
เราประตูแรกเราอาจจะคัดกรองเข้มหน่อยนะคะ มีทั้งตรวจวัดอุณหภูมิ นะคะ แล้วก็ตรวจว่าใส่แมสไหม
ค่ะ ล้างมือ
แนะนำให้ล้างมือนะคะ
ล้างมือด้วยค่ะ
ถ้าหากว่ามาเช้าๆเนี่ยผู้คนอาจจะคับคั่งหน่อย
ค่ะค่ะ
นะคะก็เลี่ยงไปใช้ประตู2ประตู3ก็ได้นะคะ ประตู2นี่เข้าทางด้านซอยนวมินทร์ 44 นะคะแล้วเดินเลี้ยวเข้าวัดผ่านสวนหย่อมนิดหน่อย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะเข้าประตู2นะคะ ส่วนประตู3เข้าที่ซอยนวมินทร์ 48 ค่ะ
ค่ะออกจากพลังบุญแล้วก็ลานจอดรถก็เข้าได้เลยค่ะ
ค่ะ เข้าได้เลยนะคะ ก็ช่วยกันดูนะคะ ช่วยกันจัดสรรองค์ประกอบเพื่อไม่ให้เกิดการคับคั่ง หรือประชาชนไปแออัดอยู่บริเวณใดบริเวณหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้เราก็ยินดีที่จะจัดบริการให้กับพี่น้องของเราอยู่นะคะ จนกว่าสถานการณ์ที่เราจะต้องว่าประเมินกันทุกวันนะคะโยน
ค่ะประเมินทุกวันค่ะ
แล้วเราก็จะแจ้งข่าวกันเป็นระยะระยะไปนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ก็คงประมาณนี้เนาะ ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะ
ก็แนะนำเรา